สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคะอชิตาอยู่ที่หมู่บ้าน มิโรนานะคะ เป็นหมู่บ้านตีนดอยนะคะ พอดีว่ามาบ้านน้องสาวแล้วก็ว่างๆเนาะถ่ายคลิปเขาเสร็จแล้วก็มาเดินชมบริเวณหมู่บ้านนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อากาศหนาวนะคะ หนาวแล้วก็มีฝนนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็มีฝนโปรยๆนะคะ แต่ว่าอชิตาก็เดินออกมาแล้วก็อยากจะคุยนิดนึงนะคะ <laughs> คุยนิดนึงเนาะแล้วค่อยกลับเข้าบ้าน <laughs> ก็คือสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะที่อชิตาไลฟ์ทำขนมครองแครงนะคะเพื่อนๆพอไลฟ์ไปได้ ประมาณสักเกือบ2ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมง58นาทีนะคะ แล้วก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆในกรีซนะคะ ไฟก็ดับค่ะ ไฟดับลงเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ดับนานมากนะคะ คือตอนนั้นตอนที่ไฟดับเนี่ยอชิตาก็กำลัง เคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวน้ำตาลเพื่อที่จะเอามาคลุกเป็นครองแครงกรอบใช่ไหมคะ ก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปก็ยังไม่ได้ที่เลย ไฟก็ดับนะคะ พอไฟดับเนี่ย เราก็ รอนะคะ รอก็นึกว่าจะมา นานก็ไม่มาเฮ้อ 2ทุ่มก็ไม่มาเฮ้อ 2ทุ่มกว่าก็ไม่มานะคะ ก็เลยแบบ จะนั่งทำอะไรล่ะ มันทำอะไรไม่ได้ ไฟมันก็ไม่มีเนาะ ก็เลยแบบ เข้าไปนอนนะคะ แล้วก็คือใส่เสื้อผ้าชุดกันหนาวนะคะ เข้าไปนอน เพราะมันก็หนาวเนาะ นอนเสร็จแล้ว คือก่อนนอนเนี่ยอชิตาก็เปิดไฟหัวเตียงเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วพอประมาณสัก เกือบ5ทุ่มนะคะ อชิตาก็ตื่นขึ้นมาเกือบ5ทุ่ม คือมันหายใจไม่ออกนะคะ ก็เลยแบบตื่นขึ้นมา แล้วแบบพอตื่นขึ้นมาลืมตาแบบโอ้โหอะไรอะควันเต็มบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ควันเต็มบ้านเลย แต่ว่าสามีอะนอนหลับไม่รู้เรื่อง ไอ้เราก็โอ๊ยตายแล้วเฮ้ย วิ่งเข้าไปในครัวปุ๊บ คือตอนนั้นอะไฟมาแล้วนะคะ ไฟมาแล้ว แล้วไฟในห้องนอนเนี่ยก็เปิดสว่างแล้ว ก็เลยแบบอุ๊ยรีบวิ่งออกมาในครัว ไปในครัวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ภาพที่เห็นนะคะ คือกระทะที่อชิตา เคี่ยวน้ำตาลไว้นะคะ แดงแบบแดงนะคะ เตามันเป็นเตาไฟฟ้าเนาะ มันแดงไปหมดเลย อชิตาก็พยายามปิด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 ยังไงมันก็ปิดไม่ได้ คือ ไฟในห้องครัวก็เสียไปเลยนะคะ คือเปิดไม่ติดเลยนะคะ แบบมันก็มืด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  อุ้ยทำยังไง กูวิ่งกลับเข้าไปในห้องนอนใหม่ ไปเอาโทรศัพท์มือถือนะคะ มาเปิดไฟฉายในมือถือมาส่องนะคะ แล้วปรากฏว่าไอหัวเตามันมี4หัวใช่ไหมคะ ในระหว่างที่อชิตางมงมงมปิดอยู่นะคะ ก็เป็นการว่าเป็นไปเปิดทุกหัวเตาเลย โอ้จะบ้าตาย แล้วทีนี้นะคะ แต่ว่ากระทะเอจาก็ดึงเอาแบบยกกระทะออกจากเตาไปก่อนแล้วเตานะแดงฉานเลยแบบแดงร้อนมากเลย ควัน พ่อเจ้าแม่เจ้าเอ้ย มันลืมตาแทบไม่ได้อะมันควันแบบแสบตาหายใจแทบไม่ออกจิตาก็วิ่งเปิดประตูหน้าต่างแบบระบายควันระบายกลิ่นควันระบายควันออกไปจากห้องนะคะ แล้วทีนี้ก็ พอเราส่องไฟฉายในมือถือใช่ไหม ไปดูหัวเตาปรากฏว่าเปิดทุกเตาแม่เจ้าเอ้ยเราอยู่บนนั้นก็จะมีกระทะน้ำมันเนาะโอ้ก็แบบปิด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 ให้หมดนะคะปิดปิดปิดให้หมด เสร็จแล้วก็ ระบาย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 ควันออกอชิตาก็ หายใจแทบไม่ออกนะคะ โอ้นั่งรอให้ควันมันหายนะคะ คือแบบเปิดหน้าต่างทุกแทบทุกบานในบ้านนะคะ เปิดในแม้กระทั่งในห้องน้ำเปิดเปิดเปิดหมดเลย ก็ต้องทำด้วยความแบบค่อยๆ เนียนๆ แบบละมุนละมุนนะคะ เพื่อนๆ กลัวสามีตื่นค่ะ กลัวแบบตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นสภาพนี้นะโอ้ยอชิตาเนี่ยแบบตายแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยนะ แล้วก็นั่งรอแบบว่าควันมันระบายอะ จนเที่ยงคืนกว่านะคะ ถึงได้แบบ คือก็ง่วงด้วยนะคะ ง่วงมากแล้วก็แบบ แต่ว่าเราก็ทิ้งไม่ได้ไง คือเราไม่อยากจะแบบเปิดบ้านทิ้งเอาไว้แล้วไปนอนหลับอีก เดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบนั่งเฝ้าให้ควันมันออกไปนะคะณเที่ยงคืนกว่านะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ไป งับประตูงับหน้าต่างเข้ามาหมด พอไปนอนนะคะตีสองตื่นอีก คือมันหายใจไม่ออกอีก คือควันมันยังออกไม่หมดนะคะ มันก็สะสมสะสมเข้ามาแล้วมันก็ได้กลิ่นเข้ามาแล้วก็ชิตาก็ลุกขึ้นมาอีกตีสองกว่านะคะ ก็มาเปิดใหม่ เปิดหน้าต่าง เปิดประตูใหม่นะคะ ก็นั่งรอให้มันระบายออกไปอีกนะคะ กว่าจะนอนอีกก็ตีสามกว่า <laughs> โอ๊ย ทีนี้ก็ก่อนจะนอนก็เลยแบบแง้มแง้มแง้มประตูไว้ทุกบานเลย แง้มไว้แบบแค่เนี้ย แค่ที่แบบว่า ให้ลมมันออกได้ คือทั้งประตูทั้งหน้าต่างแง้มแง้มไว้ ในห้องนอนก็แง้มแง้มไว้แล้วก็ไปนอนนะคะ แล้วก็ตื่นมาอีกประมาณ6:20นะคะ <laughs> ตื่นมา6:20ก็แบบวิ่งมาดูห้องครัวใหม่ ทีนี้ก็ กระทะที่มันไหม้อ่ะ มันไหม้อ่ะ เราก็อยากจะถ่ายรูปใช่ไหมก็ยังถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังมืดอยู่ใช่ไหม ทีนี้ก็ เอากระทะไปซ่อน <laughs> แม่เจ้าทำลายหลักฐานซ่อนหลักฐานค่ะแม่เจ้า คือแบบว่ากลัวสามีตื่นขึ้นมาแล้วจะเห็นไง เราก็เอากระทะไปซ่อนไว้ก่อน ไปซ่อนเอาไว้ในชั้นผ้าคลุมไว้อย่างดีเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็ อาชิราก็ซ่อนกระทะเสร็จ คุณแม่สามีค่ะ คุณแม่สามีมาเคาะประตูห้องค่ะ เคาะประตูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีรถ <laughs> ชาวบ้านผ่านมา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เคาะประตูป๊อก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 แล้วก็แบบตื่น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 ได้แล้วนี่มันสายแล้วไปทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบรีบไปไปตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วก็ถามว่าสามีตื่นหรือยังบอกยังค่ะยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แกก็มาเสียงดังโวยวายแล้วทีนี้แบบโชคดีที่กลิ่นน่ะมันหายไปแบบ เยอะมากแล้วค่ะคือมันเป็น ยังไงดีล่ะ คือคนบ้านเราอ่ะเขาผิงไฟเป็นประจำใช่ไหมคะแล้วควันไฟเขาจะ คุ้นชินกับกลิ่นควันไฟอะค่ะเขาก็เลยเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะมีกลิ่นควันไฟเล็กๆน้อยๆเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแต่อชิตาเนี่ยรู้สึกตลอดเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับควันไฟ อย่างเวลาเขาผิงไฟกันเนี่ยอชิตาก็ไม่ได้อยู่ผิงไฟกับเขานะคะคือจะอยู่บนบ้านแบบใส่เสื้อกันหนาวอยู่เอาอะไรเงี้ยคือไม่ชอบอยู่กับเตาที่มันมีควันไฟอะไรเงี้ยและเวลาได้กลิ่นควันเนี่ยก็จะได้รับกลิ่นเร็วจะสัมผัสได้เร็วจะรู้สึกได้เร็วอะค่ะ มันก็เลยแบบ นี่เป็นความโชคดีของเรานะที่เราไม่ชอบอยู่กับเตาไฟพอเราได้กลิ่นไฟเราก็เลยแบบเหมือนตื่นตัวเร็วนะคะถ้าสมมตินี่นะคะเพื่อนๆค่ะอชิตามองเห็นสภาพกระทะที่มันดำๆนะคะดำๆเลยอยู่บนเตาที่แบบแดงฉานเลยนะ ตะหลิวไม้อะค่ะตะหลิวไม้น่ะมันดำแบบว่าคือ อีกนิดเดียวไหมอะคือตะหลิวไม้ถ้ามันไหม้เป็นไฟลุกขึ้นมาเนี่ยแม่เจ้าครองแครงดิฉันเนี่ยก็คงจะเป็นครองแครงนรกนะคะที่แบบว่า ไม่ได้กินกรอบ <coughs> ในชาตินี้ <laughs> คงจะได้ไปกินกรอบยันชาติหน้า <laughs> ตายแล้วอชิตาเอ้ยความเป็นผีบ้านผีเรือนของเธอเนี่ยเต็มร้อยมากๆเลยนะคะ <laughs> แบบเป็นโชคดีของผู้ชายไทยนะคะที่ไม่ได้อชิตาไปเป็นภรรยานะคะ <laughs> ไม่งั้นคงจะเผาบ้านเรียบนะคะทุกคนอู้ตายแล้วเนี่ยนะคะก็ คิดเรื่องนี้ทั้งวันเลยนะคะคือมาบ้านน้องสาวเขาเนี่ยเขาทำโน่นทำนี่กิจกรรมโน่นนี่นั่นนะคะอชิตาก็คิด เนาะแล้วแบบก็ แชทกับเพื่อนเนาะก็เล่าให้เขาฟังว่าเหตุการณ์เป็นงี้งี้งี้นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอ้ตายแล้วพี่แอน <laughs> น่าสงสารจังอะไรเงี้ยเนาะแบบโอ้ <laughs> ทุกคนก็บอกต้องระวังนะต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออชิตาก็เลยแบบเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ความกระเปิ๊บกระปั๊บของอชิตาเนี่ยมันเยอะมากมายแค่ไหนนะคะ <laughs> ไม่เหมาะที่จะเป็นศรีภรรยาของใครเลยจริงๆนะคะ คือก็ไฟมันดับอ่ะแล้วเราก็แบบ ตอนนั้นมันดับแล้วก็คือดับไปเลยใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจว่า จะต้องไปปิดเตาป่ะอะไรประมาณนั้นเขาก็ลืมไปเลยว่าจะต้องปิดเตาก็มันมืดนะมันมืดอะไรมันไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องไปปิดเตานะคะ นั่นแหละก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เอ้ย <laughs> ไม่อยากจะแบบจินตนาการเลยนะคะ ว่าเกิดว่าไฟมันลุกท่วมขึ้นมาเนี่ยอชิตาแบบโอ้โหตายอย่างเขียดแน่ๆเลยนะคะ <laughs> นะคะ ก็อยากจะ ฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์กับเพื่อนๆนะคะว่าเฮ้ยถ้าไฟดับเนี่ยให้เช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างให้ปิดสวิตช์ก่อนนะคะ ก่อนจะไปไหนจะทำอะไรนะคะ ไม่งั้นนะคะ มันจะเกิดเหตุเหมือนอชิตาอาจจะไม่โชคดีเหมือนอย่างอชิตาก็ได้นะคะ ที่แบบว่าตื่นขึ้นมาก่อนที่อะไรมันจะรุนแรงไปกว่านี้นะคะ ทุกคน แล้ว ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ คุณสามีก็เห็นประตูห้องนอนเปิด แกก็ปิด แล้วเราก็เห็นแล้วดีที่แกไม่ถามว่า เปิดไว้เหรออะไรแกก็ไม่ถามนะ พอแกเดินมาอีกแกเห็นหน้าต่าง แกก็บอกใครเปิดหน้าต่างไว้ เราก็บอกว่าฉันเปิดเอง เปิดทำไมล่ะ ฉันดูบรรยากาศข้างนอก <laughs> ยังแถไปอีก <laughs> นี่ก็เรื่องที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เป็น เรื่องที่อชิตากล้าเปิดเผยกับเพื่อนๆนะคะ ในความสะเพร่าของตัวเองนะคะ แต่กับครอบครัวเนี่ยนะคะ ใครกรุณาอย่าได้แปลให้สามีดิฉันฟังนะคะ ขอร้อง <laughs> กรุณาอย่าแปลเป็นภาษากรีกให้สามีดิฉันฟังเด็ดขาดนะคะ ขอร้อง <laughs> แค่นี้ละค่ะ <laughs> ที่ขอร้องนะคะ <laughs> ก็จะต้อง ขอจบ การเรียกอะไรนะ การบรรยายเรื่องอับอายขายหน้าของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟัง <laughs> ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์รับฟังไปจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ <laughs> ยาซัส บ๊ายบาย